ลิ้นมังกรค่ะ ต้นลิ้นมังกรค่ะคุณผู้ชม เป็นไม้มงคลแล้วก็ไม้ฟอกอากาศชั้นดีเลยค่ะ ลิ้นมังกร หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าหอกพระอินทร์หรือว่าดาบพระอินทร์ค่ะ เสียงมอเตอร์ไซค์มาอีกแล้ว บ้านอยู่ติดซอยก็อย่างนี้แหละค่ะคุณผู้ชม ลิ้นมังกรค่ะ เป็นไม้มงคลไม้ฟอกอากาศ สวยงามค่ะ มีหลายสายพันธุ์ค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เป็นสีเขียวทั้งหมด อันนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เพิ่งเริ่มปลูกใหม่ค่ะ เริ่มปลูกใหม่ แต่พันธุ์นี้ชอบพันธุ์นี้สวยดีค่ะ ลิ้นมังกร หรืออีกชื่อหนึ่งเขาเรียกกันว่าหอกพระอินทร์หรือดาบพระอินทร์ค่ะคุณผู้ชม ลิ้นมังกรสวยๆค่ะ ลิ้นมังกรสวยๆค่ะ สวยงามมาก ปลูกประดับไว้หน้าบ้าน เชื่อกันว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชม จะช่วยป้องกันสิ่งชั่วร้ายที่จะเข้ามาในอาคารบ้านเรือนค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็คือนิยมปลูกไว้หน้าบ้าน ริมรั้วข้างบ้าน ประมาณนี้ค่ะ เขาจะมีหลายสายพันธุ์ดูเขาจะคล้ายๆกัน ขอบเหลืองเหมือนกันก็จริงแต่ว่าลายใบข้างในจะไม่เหมือนกันค่ะ ไม่เหมือนกัน อันนั้นจะสีน้ำเงินเขาเรียกสีอะไร สีเขียวเข้มค่ะ สีเขียวเข้ม สีเขียวเข้ม อันนี้ พันธุ์นี้ยังไม่ได้ค้นคว้าว่าเป็นพันธุ์อะไรนะคะคุณผู้ชม ข้างล่างจะเป็นเปลือกกล้วยหอมค่ะ บำรุงรักษาหน้าดินไม่ให้ดินแห้ง เพราะว่าลิ้นมังกรเขาไม่ค่อยชอบน้ำค่ะคุณผู้ชม ลิ้นมังกรไม่ค่อยชอบน้ำ ก็คือดูแลง่าย ดูแลง่าย ลิ้นมังกรค่ะ ไม้ฟอกอากาศแล้วก็ไม้มงคลประดับบ้านนะคะคุณผู้ชม